สบายดี
สบายดีอ่ะมื้อนี้กลับมาพบกับเราสองคนเนาะสิพากันไปถ่ายรูปนั่นเอง
เป็นแล้วเนาะ
แม่น
อยากรู้ว่าเขาจะถ่ายรูปอย่างเดียวหรือบ่ติดตามกันเลย
ไปเลย
สำหรับไผ่บ่ฮู้สถานที่ก็คือวัดแสนอุด
วัดแสนอุดมนั่นเอง
มแม่นแล้วเนาะ
แถวนี้ก็ในช่วงฤดูฝนกะหลาย ๆ คนก็มักจะมาถ่ายรูปอยู่นี่เนาะเพราะว่าบรรยากาศมันก็จะ <laughs> บังเวงหน่อยนึงแต่ว่า
มีมะคอมเด้อเจ้า
วิวมันงาม เออวิวมันงาม
นี่นะมะคอมนะมะคอม
เนี่ย
กินบ่ลองซิม
<laughs> เอาสิเออมามามาลงมามามาลงแถวลุ่มนี้เลย
เออมี มีต้นไม้ใหญ่เนาะทุกคนเนาะ
เออ
อยู่นี่แบบอุดมสมบูรณ์แฮง
เราจะล้มลุกคลุกคลานเนาะ
สมชื่อว่าวัดแสนอุดมเนาะอืมข้างหลังจะมี
สถานที่แห่งนี้ เอออุ้ยบรรยากาศมันจะ
จะมีทากมีทาก
เมนอุ้ย
แสดงหนังผีเลย
คนหนาวลุกคือสุ <laughs> แต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะหลายๆคนเนาะ
ก็แอบเสียวอยู่นะ
อืม
อุ้ยมีไอ้จั่วเบิ่งแล้วตอนนี้อ้ายขออนุญาตถ่ายรูปเด้อ
<laughs> แต่ว่าตัวนี้มันจะงามกว่าเนาะเพราะว่าบรรยากาศในยาม
วิภาพอะ
ยามยามฝนมันจะเห็นให้อันป่าไม้มันจะเขียวๆ
ฝนเออ ฤดูใบไม้ผง
แล้วก็ อุ้ยเลือดสวยๆ
เสิร์ชมา
มามาลองถ่ายเบิ่งเลยนะหนึ่งสองและนี่ก็คือการถ่ายภาพของพวกเราเนาะบอกได้เลยว่าภาพงามๆ <laughs> ถ้าคนงาม
ภาพวิวหลักงามคนละขี้ได้เนาะ
ผิวงามแต่ว่าบอกได้เลยว่าสำหรับใครที่ว่ามักถ่ายรูปมาถ่ายได้เลยงามนี้เนาะวัดอุดมตอบโจทย์ได้ดีเลย เพราะว่า
แนะนำเนาะ
ทุ่งหญ้าเนาะทุ่งหญ้ามันจะเป็นสีเขียวให้เราถ่ายรูปงามลงตอนนี้กันเนาะเรากะกำลังจะพากันกลับแล้วอ๋อยุงหลายแห่งรู้สึกว่า แต่ว่าห้ามตบเด็ดขาดเพราะว่าเราอยู่ในวัดเนาะแม่นบ่เออ
สามตัวเนาะถ่ายแบบหนึ่งก่อนเดี๋ยว
มันบ่งามอยู่นี่นะเออ ไปไปไปแปลรถยุงหลาย มือหน้าจังมาไม่เนาะมือหน้าถ้าติดตามมึงเด้อว่าพวกเราจะพาไปถ่ายรูปสถานที่ใดเนาะก่อนเราจะกลับเรายังมีสถานที่นัดอีกวันหนึ่งก็คือจะมาอีกอย่างเนาะ
ไปลักมักคอเล
<laughs> หมักคอแล่หรือว่าหมักเงียวนั่นเองเนาะไปกันเล
ไปค่ะ
ย ล่าสุดออกมาได้
โอ๊ย
ผู้บ่าอัด
อีแก้ว
อุ้ยฮอดกำหนดแล้วเพิ่นอัดตีแม่นบอกเอาเห็นได้มานี่นะ
ลงไปเบิ่งดู
ล่าสุดออกมาได้
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งประตูนั้นดูโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วตายแล้วกูว่าสันนิษฐานโอเค
อุ้ยออกมาได้เนาะตอนนี้คือออกมาได้เราต้องได้จั่วจั่วน้อยอันจั่วน้อยอัน
สงสัยจะได้เล่นเล่นงานแล้วแน่ๆ
อ้าจั่วน้อยได้ดีได้
เพิ่นยังเทศอยู่ก็
เออไปลองขี่รถขึ้นไปทางเครื่องบอกคือว่ามีทางออกอยู่
เห็นไหม
แน่นไปลองเบิ่ง
มีทางออกแต่มีกำแพงได้ลงบ่ได้รถ
ลองเบิ่งก่อนขึ้นไปเบิ่งเพื่อเห็นจั่วน้อย
เกี่ยวเป็นอะไรดีนะโอ๊ยอีอันนี้นะ
แล้วจะนอนวัดเหรอ
ตาย ไม่เอานะ
ล่าสุด ล่าสุดก็เลยออกจากวัดบ่ได้
ก็เลยโดนขังครับ
เอาแล้วสิโอ้แต่ว่าบรรยากาศงามแฮงเด้อในยามแลง
แต่คำวันนี้มันค่อนข้างเปียกอยู่นะ
ฤดูฝนเนาะแต่ว่ามันก็เป็นตาย้านอยู่จั่วน้อยก็บ่เตือนเฮาเลยเนาะว่าสิอัดอ่ะนะฮะ
อืม
เพิ่นก็บ่เตือนเฮาเลยอุ้ยเห็นเท่าใดออกก็ออกบ่ได้ตอนนี้นะเพิ่นก็
เดี๋ยวเดี๋ยวสันนิษฐานถ้าเจ้าพ่อลงจากเขตมาถามว่าอ้าวเจ้ามาอยู่นี่ได้ได้ที่ตอบได้ไหน
เออเนาะแล้วสิตอบว่าแนวใด
เออเพิ่นสิบอกว่าว่าขโมยที่บอกโอ๊ย
เอ้ย
แล้วบอกไม่เอาไม่มีอะไรเลยอีเปิดออกมาแล้วมีพระตายแล้วกู
เอาอันนี้พาขน้อยไปบูชามา
อืมออกมาบ่ได้
ออกบ่ได้
เอามาสมาธิจากมือหนึ่งเนาะเอาไป
อุ้ยมีคือเห็นรถสิ
โหลด พลิกพลิกเห็นรถมา
รถมารอดไป
เราต้องไปดู
เราต้องไปดูแล้วล่ะ
รอดแล้วแหละไม่โดนด่าแล้วโอ้ยตายแล้ว
รอดแล้วล่ะ อาจจะ ไปไปกัน
แกกระฟันเปกแล้วเมื่อกี้นะที่ไหนก็
พันแผกแล้วก็ทึกขังน้องน้อง
จะได้มาถึงทาง
ทึกขังน้อง
เด้เพิ่นมาจัง
เออ ออกได้อยู่
เออ
ออกได้บ่ออกได้แล้วน้องไปค่ะ
รอดแล้วค่ะกระเทยไม่โดนขังค่ะ
รอดแล้วจ้า นี่ค่ะ
ไม่จริงค่ะ
นี่คือนางฟ้าที่นำทางเราไปค่ะ
แค่นะเฮาเฮาอันไปจะทำอิดแล้วก็
เออนี่กูว่าแล้วทำอินแล้วไปมึงหรือว่าผมไปสิ
เอ้า แต่ว่า ตอนนั้นกู กูเบิ่งละอันมันอันสิว่าเรามีอันว่ามีมันเป็นคันไดนะนะเขารบกวนบอก
ไปค่ะนี่ขึ้นนี่ก่ะไปทางไหนทางนี้ก็ได้ปะ
ทาง เพิ่นมาอัน
ล่าสุดออกได้แล้วจ้า <laughs> เจ้าน้อยแล่นน้ำคนอยู่แหละ
อืมดี
อืมอีกมุมหนึ่งที่ว่าออกมาได้เนาะจะเป็นทางนี้ เกือบออกมาได้
เกือบแล้วไหมล่ะ
เกือบ
เป็นไงเป็นไง
ถ้าทางนี้ล็อกก็คือถ้าเพิ่นเทศแล้วพุ่นละจึงได้ออกเนาะ นี่นี่ก็คืออีกทางหนึ่งของวัด
เออ กูคิดว่ามีคันไดย่างได้
เบอร์เบอร์
เพราะว่าตอนนั้นมาแล้ว
จะเอ๋
รอดแล้วค่ะ
รอดแล้วจ้า
อย่าอย่าหาทำเด้อ
อย่า
ตายแล้ว
จะเป็นอีกสถานที่หนึ่ง
เจ๊มันยังบ่หลับ
ตัวนี้จะเป็นสถานที่หนึ่งของเมืองคำเกิดก็คือเป็นห้องหมอเก้าเนาะแม่นปะตัวนี้เป็นห้องหมอเก้าแม่น
เออ ใช่ป่ะ
แม่นสามเหลี่ยมเนี่ยแต่ก่อนเป็นห้องหมอเก้าอ่ะ
นี่นะ ตัวนี้มึงว่านะ
บ่แม่นที่เขานี่
โครงกะลีเก่าอันนี้นะ
นี่นี่นี่กายนี่นะ นี่จะเป็นเส้นทางที่เราจะ
โห
นี้ขึ้นเทิงนี้
โอ๊ย
จะเป็นเส้นทางที่เราจะไปถ่ายรูปกันเนาะเป็น
มันก็น่ากลัวอยู่นะ
เป็น โรงงานเก่า
โอ๊ยอีแก้ว
เออ
มันสิบันทึกตีปะ อันนี้นะ
<laughs> กระเทยถึกจีอยู่กลางป่าละตายเลย
นี่กินเล็บพวก
ไม่ไหวเด้อ
กูเรียกยาลายอีห่า
เส้นทางก็จะลึกลับเนี่ยเนาะ
หอก
อืมหอมเห็ดปวกแค่
พามา
หอมเห็ดปวกบ่ หอมบ่มาฮะ
โอ้โอ้ถึงห่างถึงคิดว่า
เออ
อุ๊ยไม่เอา
ก็จะมาถ่ายหลายได้
เดี๋ยว
แต่ว่ามื้อนี้เสกเหมือนแล้วเขาจะบ่มาถ่ายเนาะมื้อหน้าเขาจะมาถ่ายมันจะมาให้มาเบิ่งลาดลาว
โอ้โห น่ากลัวชิบหาย
แต่ว่าอยู่ทางในมันจะมีทางเข้าไปอีกแล้วมันจะบ่หกป่านนี้เด้ออันนี้จะเป็นเพียงจะจะขี่เข้าไปทางคนเนาะแต่ว่าเขาจะบ่ไปมื้อนี้เนื่องจากว่าแสงมันหมดแล้วกับ
อีกอย่างกับยานเนาะ
ยาน
ที่แล้วตายเลย บ่มีอย่างบ่มีเงินในเขาเขาไปหนีแล้ว
บ่แม่นอย่างได้คันทึกปนกับบ่มีเงินในเขายานกับเจ้าคาทิมลาลา เออ
เออมันก็น่ากลัวอยู่นะพากูมาทำไมเนี่ย
ไปค่ะ อุ้ย อุ้ยสู ผู้มาขวัญเอ้ยมาเฮือนมาซานเด้ออันนี้ก็เป็นธรรมเนียมของคนลาวเนาะไปใส่ต้องได้หุ้มเอาขวัญเมื่อหรือว่าท้องถิ่นใดที่ว่าเป็นคือกันคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้
เด้อก่อนเด้อ
เส้นทางเขากับที่แบบลึกลับหรือว่ากันดารเนี่ยส่วนหลายจะเป็นเด็กน้อยมากมาท่ายเนาะสถานที่นี้
เดี๋ยวเราจะให้ดูตัวเมืองนะคะตัวเมืองรักสาว
เออ อ่าต่อไปเราจะไปส้มไปส้มตัวเมืองลักซาวเนาะในยามค่ำคืนหรือว่าในยามแรงนั่นเองก็เจ้าก็จะเริ่มเปิดดอกไฟแล้ว แต่ว่าบรรยา
เปิดก็เปิดบ่เมินเนาะประหยัดไฟหน่อยนึง
เออ บรรยากาศมื้อนี้ก็รู้สึกว่างามเนาะงาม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 อีหลี
อืมท้องฟ้างาม
รู้สึกว่างามหลาย
เจ๊หัวก็พอแล่นเลย เดโอ้ยมันแดงๆเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีไหมอีกเจ้าไป
จะเอาได้
ได้ ได้ต้องได้เขาเอาให้เขาบ่ได้เอาเต้ เฮ็ด สิเฮ็ด
ชาวไหน
แม่นเอาเลย
อันนี้ก็ <laughs> มาแล้วสถานที่
อ๋อ แม่จนเมิดเลย
ได้มาซอกมากอย่างก็
คะแนน
เออมาข้อแล่นหรือว่าบางท้องถิ่นฮ้องหมักเงียว หรือว่าฮ้องคือกันวะรสชาติ รสชาติเป็นอะไร รสชาติเป็นอะไร
สม คมมากเลยอ่ะ
สมมาก
นี่เนาะตอนนี้เนาะ กระเทยเก่งกล้าสามารถทำได้ทุกอย่าง <laughs> เอามาเลยไม่ไม่ฮะนะตายเจ้ามาอย่างพวงแห้วนี่
เอามึงซิมก่อน
เออแก้วมึงแมนเอาอยู่นี่ขึ้นเอาปลายมากแดงๆมาเลย นี่เนาะตอนนี้เขากำลังแมนอยู่ เออเออเอาสู้ๆกูใช้กำลังใจมึงตอนนี้เนาะเขากำลังแมนอยู่เนาะนี่เห็นบ่ ป้าบักหลายๆ แต่บ่ได้ <laughs> นี่เขาก็ได้มาแล้วเนาะเขียวอึมตึม <laughs> เมื่อกี้นี่ไม่เกือบถึงหัวเนาะ ได้แล้วหนึ่งพวงจ้านี่คือความสามารถของกระเทยเนาะ นี่แหละ <laughs> ไปต่อเนาะเดี๋ยวนี้ เรากำลังไปต่อ
และนี่ก็คือเขตป่าสงวนเนาะ เป็นเขตป่าสงวนที่อยู่ใน กลางเมือง
ป่าสงวนเขาห้ามเอาก็อีห่า
อ๋อนี่มากไหมมันบ่ได้เป็นตัดไม้ทำลายป่าหรอบ่
ป่าสงวน
และตอนนี้นางก็กำลัง แมนอยู่เนาะ เลิศมากเพื่อน สวยมาก
นี่นี่
<laughs> อุ้ยงามมาก งามแฮงเห็นอันสันดังแล้วก็เห็นหน้าผากนะ โคตรเขาหูบเลย สวยมากเพื่อนอ้าว ขนาดแมนมักเงียวกันยังงามเนาะหมุนหมุนนางนางงามมากอ้อย
บินแล้วค่ะฉันบินมากเลย
สุดยอด ลูกเกดอย่าหวังบี <laughs> เขาทำไม่ได้ อ้าว มิดยูมากค่ะ
หมดสมครับ
ที่เน่งนุ่มนิบไม่ใช่อะไรนะหมดสมกัดเด้อพี่น้อง
สุดขาดแล้วบอกอ๋อ
ได้แล้วเนาะ และนี่ก็คือเนาะความพยายามของกระเทยเนาะ
อ๋อ ทางหมดสมทะลุไปเลย โอ้โห
อ๋อ ได้อยู่ได้อยู่
พอแล้ว พอแล้วพอแล้ว อ๋อ มันส้มโคตรเยอะเลยอะ
เออเอาสิจับขึ้นมา
เออ นี่นะคะ
โซในหนึ่งสเต็ป
นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ
อ่านี่นะนี่แหละคือหมักเงียวเนาะหรือหลายท้องถิ่นฮ้องหมักหมักคอแลนวะ อันนี้บางบอนเขาจะฮ้องหมักคอแลนเด้อแต่บานคอยจะฮ้องหมักคอแลนคือกันเนาะ
พอแล้ว เอาไว้ก่อนเอาไม้ไว้ก่อน
สำนี้ก็ได้แล้ว
เออ
อันนี้จะเป็นการไปส่งไม้เนาะอันนี้คือขอแล้วเด้อบ่ได้ลักเด้อ
ไม่ได้รัก
คือมาส้มหลายเนาะ ขอแล้ว แล้วเราจะไปเฮ็ดเจลปลาเด็กแซ่บๆกินเนาะตัวนี้เนาะ
ได้
มาทาเบิงเด้อเขาจะมารีวิวกินเด้อ
เอาแบบจากต้นเลย
อ่า
เดี๋ยวเราไปก่อนนะคะ
อันนี้ก็คือหมักเงียวที่เมียนมาเมื่อกี้เนาะหูรู้สึกว่ามันสมหลายแฮงเนาะ
เอ๊ะ
เอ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 ไปหมดส้ม
เอ๊ะเอ๊ะ หมดโซกัด
ไป อ๋อ นี่ก็คือซานเมืองของหลักซาวเนาะอยู่แถวซานเมืองเด้อตัวนี้เด้อจะบ่แม่นอยู่แถวกลางเมืองเนาะ
และข้างๆจะเป็นวัดแถวชื่อขังเมื่อกี้เนาะ
อันนี้ก็คือวัดที่เราเข้าไปถ่ายรูปเมื่อกี้นี่เนาะแต่ว่าเพิ่นได้ล็อก ล็อกประตูไว้ ล็อกประตูไว้ออกบ่ได้ก็เลยแต่ก่อนบ่ฮู้ว่ามีทางออกอยู่ข้างหลังเนาะ
นี่ไง
ก็เลยเห็นมีคนขี่เข้ามาก็เลยได้ออกมาได้เนาะ และนี่ก็คืออุ้ยเจ้าว่างามขนาดนี้จัง อ๋อบรรยากาศนะเออ
วิวสวยเหรอ
งามงาม
ถ่ายรูปจิบงามป่าวะ
อ่าเนาะเรามาเบิ่งผลงานที่ได้มือนี้แฟนแฟนแฟน
แดนแดนแด นนี่ไง
เอออันนี้ก็คือหมากเงียว
คอแลน
ที่เรามาคอแลนเออที่เราจะไปมากินส้มแต่ว่า
เอ อ อาเซอร์มาฝาก
เวลามันน้อยแล้วเนาะเราจะบ่ได้เฮ็ดคลิปกินส้มนะมื้อนี้เนาะ
เออเออเอาไหม
เป็นมือใหม่ซะ เป็นมือใหม่จะไปเอามาใหม่เด้อ
แสบตามาแมงไม้เขา
และนี่ก็คือผลงานของพวกเราไปมื้อนี้เนาะอย่าลืมติด้ตามพวกเราเด้อ
แล ว
อี พี ต่อไปเราจะไปเที่ยววันใดเนาะ
เป็นแล้วเนาะติดตามไปเด้อ เออ
แม่นอุ้ยส้มอ้า
อ้า